ร็อกครับผู้ชม เสียงนี่แน่นเลย โอ้ข้างบนฮะ 320D2 ครับ สภาพนี่เหมือนทำสีเลย ใหม่กิ๊บเลยถ้าเกิดว่าคันนี้ยัง เดิมๆนะ ถือว่าเป็นคนที่รักรถมากครับ อ้าว สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต พามารับชมงานขุดปากบ่อนะฮะ วิ่งปากบ่อแบบนี้ครับนี่คือร็อก จัดทรงกันมา ถือว่าสวยครับลงตัวอยู่ มาสิ่งที่น่าสนใจข้างบนครับรถขุดครับ Cat D2 ครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็น Next Generation เครื่อง6สูบนะอันนั้น สภาพดีผมยัง อึ้งอยู่ฮะดูดีครับ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเดิมบางอยู่ฮะถ้าแบบนี้ สายพ่อค้าครับคนที่กำลังมองหา ถือว่าคันนี้มีราคาค่าตัว อ่ะ เดี๋ยวรับชมพลังเขา ทีละคันครับ6ล้อ10ล้อแหมเวทีนี้เป็นเวที10ล้อนะ ไปผมพาไปฟังพลังเสียง มันคือเสน่ห์ไปแล้วครับ สำหรับงานวิ่งปากบ่อ แบกได้เต็มที่ฮะ แหมยังครับยังไม่ออกรถออกชาติสักเท่าไหร่ <laughs> มา คันต่อไปครับ ฮีโน่ของเรา 2K ครับ FM 2K 2K มีอยู่2สีนะ มีหัวสีขาวแล้วก็หัวสี เขียวๆครับ ขาวมันออกขาวอมเทานี่แหละ เขาบอกว่ามีทั้งเครื่อง24แล้วก็26ครับ แหมแป๊บเดียวเต็มฮะ2 นาทีเสร็จ สิงห์ไฮเทค260พะนะ เป็นวาได้เนี่ย อุ้ย เอ้ยเจอหนืดนะ เอ้า ยังสู้ไหวอยู่ครับ คนยังสู้ครับรถก็ต้องสู้ไปด้วยกัน เปิดทางนะผู้ชม แหมทรายมันเยอะจริงๆ ต้นเดือนพฤษภาคมฮะฝนตกมา เพิ่งหยุดเพียงแค่เมื่อวานนี้เองนะ ไป โอ้ ไปได้ครับไปได้ นี่ คันใหญ่เรา แรงจัดสัมผัสได้ คนขับบอกว่าเมื่อก่อนแรงกว่านี้อีกนะ โอ้ โอ้สู้ไหวครับสบายสบายเลย อ่ะ คลิปแรกของเราครับ มาหน้างานใหม่ฮะบริเวณตรงนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังมีช็อตสนุกๆท้าทายกันอยู่ ในช่องเราฮะ KANNIKA TRUCKS ลาเลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย